มาดริดเจอบาร์ซ่านะวันนี้ ใครจะอยู่ใครจะไปอาประชุมทีมด่วนๆอ้าวว้าวสวยสวย สู้หน่อยวันนี้สู้หน่อยโอเคแผนการที่เราวางไว้นะครับเราจะเตะหำให้พวกบาร์ซ่านะ โอเค
Well, what a sight this is. A beautiful evening and the promise of a match that will really get the juices flowing.
สนาม สวย เรอัลมาดริดปะทะ
It really is a sight to behold here as Spotify Camp Nou opens its arms to the Barcelona nation, 100,000 plus in unison.
บาร์ เซ โล นา โก เรื่อง เดินลงสนามแบบเท่ๆหน่อยพวกคุณ เข้าไงวะเนี่ย
Well, it's as friendly as it can be in the circumstances, but you feel the rivalry.
Well, I for one don't think that just because there's nothing resting on it, Peter, a game can lose its edge, and certainly not when you're facing opponents like this. So I hope the players will
มาครับถ่ายรูปหมู่ก่อน
approach this with real professionalism.
นี่แต่ละคนแม่งหน้าหล่อเลย หน้าหล่อเลยแต่ละคนนะ
So, Jim, would you say that this formation has become the norm in recent years?
Yeah, I think it's one that places the emphasis on your centre forward, not just holding the ball up or finishing, but all the movement that happens around him, outside and inside the box.
โอ้ยแนะนำตัวครับนี่ นี่ นี่ ยังหล่อ อันนี้ก็หล่ออีกไหน
And he has to link up with that midfield and bring everybody into play,
มาดูตัวของ
which ensures a more cohesive system.
นี่ ที่บกูตัวผู้รักษาประตู แผงเกมรับนะครับนี่หล่อๆแผงมิดฟิลด์5คนเหรอพี่ หน้าเป้ามีเพียงคนเดียวเคียนเอ็มปัปเป๋นะแล้วก็พวก เด็กน้อยนะ ที่รออยู่ข้างสนามนะครับนี่ เรอัลมาดริดมาระบบ 4-2-3-1 บาร์ซ่า 4-3-3 ครับ เจอกันหน่อยวันนี้ มาโอ้โหวอร์ม วันนี้ก็อยู่ที่สนามคัมนูนะครับคนดูประมาณสัก น่าจะพันล้านคนวันนี้ มาบอลเคลียร์ของบาร์ซ่า เป็นบอลเคลียร์ของเขาครับตอนนี้
And we're underway.
แล้วก็โดนฉกแบบนี้ พี่จูสหรือเปล่านะครับจ่ายให้เป้
And here's Mbappe.
พอกันไปมาจังหวะนี้
Madrid looking to pass their way through.
จูดเอ้ยเป้ เป้โอ้โห
He's gone for goal!
ทักทายหนึ่งทีครับ
And collective relief etched on the faces of the defenders.
โอ้โห เป ลี่นะโอ้โหดูครับปั๊บช้า คอกันไปมานะเป้โอ้โหแล้วก็หลอกหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงครับโอ้ยมันเหินไปนิดหนึ่งนะครับ ครับ พยายามไล่บอลนะวันนี้
Casado. Jim, which player is best equipped for this game?
มาครับ
Well, this guy Pedri, without doubt, is the greatest talent of his generation to come out of Spain.
สับ หลอกแป๊บ แทงไปจังหวะนี้ครับ เป็นจูดหรือเปล่า
I mean, he has
จูดนะครับ
all the traits of some of the great legends
โอ้โหแล้วหลอกจังหวะนี้ ได้ไหมยกข้ามมาเอป
that have been there before him.
Has a go!
เป้โอ้โห ตีน เย่ๆครับ
Well, they would have been looking at him to produce the goods,
จังหวะ นี้ โอ้โหต้องชม
and that was very kind of him to oblige so early.
จูดเบลลิงแฮมนะครับ โอ้โหหลอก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 อยู่ นานครับ
That looks like a preconceived plan. Win the ball and then unleash.
โอ้โหรับเกมรับบาซ่ามีปัญหาครับวันนี้
Gol! Marcó en el minuto 6
โอ้ดูครับ
el dorsal 9.
เกิดอะไรขึ้นครับดูภาพช้าจังหวะนี้จูดรับบอลมาครับ ครับหลอกหนึ่งทีแล้วก็ หลอกหนึ่งทีครับโอ้โหไปแล้วจังหวะนี้ยกข้ามมาได้เป้โอ้โหตียันสุดตีนครับ โอ้ดูครับ ไม่เหลือครับเคลียร์ในเป้โอ้โหแหกหน้าไปครับ ก็คือดีใจครับดีใจโอ้โหดูแฟนบอลบาซ่าจะชูนิ้วกลางแล้ว
Madrid have their opener. It is a goal of real significance.
ครับ ก็เห็น เป้วิ่งมาจังหวะ
Well, that's changed the mood entirely, as you'd expect, Peter.
นี้
It'll be fascinating now to see what...
เป้โอ้โห
Hey!
เป้เอาอีกแล้วทุกคน
Done it!
โอ้โหฟอร์มมันร้อนแรงจริงเคียน
They had heard the starter's pistol and come racing out of the blocks.
เป้ โอ้โห นี่ยิ้มหล่อๆโอ้โห2-0ทุกคน สนาม Spotify คัมนูนะครับโอ้โหดูครับ
Calm, composed, confident. What a super goal.
เอ็มบัปเป้นะครับโอ้โหหลอกหนึ่ง
Well, he's a defender's nightmare. You try to send him one way,
ทีแล้วก็หลอกอีกทีแล้วก็ซัดด้วย
and he just slips the other.
ซ้ายโอ้โหคมๆโอ้โหผลประกอบการวันนี้โอ้โหดูครับเป็นจูดอีกแล้วครับที่แอสซิสต์มาให้ ดูพี่เป้ครับ หลอกหนึ่งทีครับแล้วก็วนอีกหนึ่งทีครับแล้วก็ยิงครับโอ้ย ยึกยักครับ นี่หล่อๆแล้วครับ
So that's two now without reply.
ครับ แล้วเป็น แบบนี้
Well, their manager seems to have them always thinking about the next goal.
เป้โอ้โห เป้ไม่ได้ครับ
When's the next goal coming? They're such an entertaining watch.
ตอนนี้ฮันซี่ฟิกอาจจะเครียดแล้วก็ได้นะครับ
Pedri
แล้ว เป็นบอลสวนของบาซ่าทำได้หรือเปล่าโอ้โหโดนลุมขนาดนี้มึงยังไปได้อีกแล้วมา
wriggles his way through. Pedri stood his ground strongly.
Well, it's a move of great promise, but will it really prove productive?
ไปโอโร ดิเกอร์อย่า โอ้โหดูครับ
Brahim Diaz.
นี่มาแล้ว ลูก้าโมเดล เปิดมาจังหวะนี้
2-0 ahead already. It's been an almost perfect start.
โอ้ดูครับแล้วไปเสีย บอลกลางสนามแบบ
No, he wasn't being taken in by that trickery.
นี้ โอ้โหเปดี้หลอกดีมาก ยืนมาจังหวะนี้ เห็นเอปเป้ครับโอ้โหไม่ถึงครับ
Martinez cuts it out.
Yamal.
Yeah, that works for me.
อย่ามา เสียบอลละ
The denial of movement, blunt and brusque.
แล้วโอ้โหแล้วหลอกไปก่อนครับ
Madrid have scored two quick goals here and are firmly in.
อาจจะต้อง เปลี่ยนแกนนะครับ ดูครับ หลอกเองเอาโอ้โห
Valverde!
เอาเองแล้วครับวันไปเด้หรือเปล่าเบอร์8
Oh, a finish right from the top drawer!
โอ้ย สุดอันตรายครับลูกนี้
Hot knife through butter! They have done it again!
คนอื่นไม่เข้าบอลแล้วครับโอ้ยดูครับทุกคน
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count.
ยิงสวยมาก นะถ่ายบอลไปอาชูเม นี่นะครับแล้วก็เป็นวานเวเด้ครับโอ้ยบอลมัน
A very tasty combination.
สายๆนิดนึงนะครับ โอ้โหไม่เหลือเหมือนกันครับจังหวะนี้ โอ้ดูจ่ายมาครับสวยๆครับจังหวะนี้ดูมุมนี้อีกทีครับครับโอ้แล้วก็ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งโอ้โห คำนูแตกแน่นอนวันนี้นะครับ
3-0, and things are starting to look awfully cosy.
ครับ
And things are much healthier in their favour. Mind you, you would have thought that when the last one went in.
โดนคุมเกมอยู่หมัดแล้ววันนี้
Modric.
อาจจะต้องเล่นมุมกว้างนิดหนึ่งนะครับ
Güler.
กูแล หาช่องมากูแล ชิงกันมา
Strokes it back.
Really got in his face there, and it was well played.
โมดิตนะ ครับ
For Valverde.
โอ้โหแล้ว โอ้โหไปติดเนี่ย
Pedri. Casado.
แล้วติดจังหวะนี้ปาเป้ครับลองเองครับโอ้โหอย่าให้เป้ทำงานครับ
Mbappe! Oh!
โอ้โหนาที 23เป้
Fantastic!
1 แฮตทริกครับ
That is a gem! An absolute gem!
โอ้ดูนี่แฟนบอลมาดริด
And again, they simply do not know what has hit them.
โอ้โห
He has given that the lot.
โหดจัดครับโอ้ โหคุกคิกคุกขี้กันนานนะครับ
Wow.
Yeah, I just thought he made great use of his upper body there.
นี่ครับ มาครับโอ้โห กระชอกมา
It would have taken something really special to keep that out.
หาเป้ครับ ไม่พูด เยอะครับซัดเต็มข้อแล้วครับ
And that means just one thing,
โอ้โห ดูครับ
match ball.
เป้ก็โหดเกิน
This is frightening football. He has increased defensive fear on the way to that hat-trick.
โอ้ดูครับ ไอ้ แล้วก็ยิงเต็มข้อครับ โอ้มันพุ่งไม่ถึงครับ หน้าตาน่ากลัวมากเป้
Things looking so easy, almost too easy here.
No doubt as to who has the momentum here now.
ทางไหนต่อ
The only doubt is how many is coming.
ก็บดิต วางไปทางนู้น
Played out to the right.
กูแลโอ้โห
That is lovely.
ได้นะครับ
Valverde.
เขาปิดมุมหมดแล้ว
Modric. For Valverde.
ไม่มีตัวครับ
And it's Modric.
หรือว่าโมดิจะซัดเองโอ้โห
Fires from distance.
กดผิดทุกคน ดูครับ
Out for a throw.
Tchouameni. Rudiger.
ขอไม่เพสซิ่งแล้วทุกคน
Now Mendy. Modric. Brahim Diaz.
มาครับ
And it's Modric.
ไปถ่ายบอลไป จ่ายข้อ ตามช่องครับ
And here's Bellingham. And here's Mbappe.
ไอ้ป๊อปปี้โอ้โหติดเซฟทุกคน
Not out the best from the keeper.
ไม่ต้องเสียลมก็ได้ กดไป 1 แฮตทริกแล้ว
Oh, it was the first touch to die for, and it set him up beautifully.
เปิดเข้ามาจังหวะนี้ต้องเล่นบอล2จังหวะ
That has been knocked clear.
แล้วก็ ลูดี เกอร์โอ้โหติดหัวใครวะนั่นโอ้หัว
He's tried one!
แตกแล้วเปล่า
Loose ball now, and there's a chase on to retrieve it.
โอ้มาครับจังหวะนี้ตีเข้าไป
Now it's Bellingham. Oh, shooting chance!
ปั่นจังหวะนี้โอ้โห ไม่ได้ครับ
And they can counter here.
เป็นสวนกลับของบาซ่าโดนเอาบอล พาไป
Pinches it off him.
แล้วก็พื้นหลังไว้เลย ครับ
That's ruffled a few feathers, but well dealt with.
โอ้โหแล้วกดผิดอีกแล้ว
Ball is over the line. Bumps him off it and wins back the ball.
มาจังหวะนี้
Valverde, given the lift of his goal.
แทงไปโอ้โหแทงผิด ตัว
Pass isn't the best. Madrid looking forward to the break after some very good work in the first 45 minutes.
เปิดมา ลามินยามาน
Casado,
อากาเซโด
that is good pressure, just hounded him off it.
อย่าไปห้าวเห็นไหมเขาบอกว่าห้าว
Modric. Now Mendy.
ขอบอล โอ้โห
He won't be happy with that one. And here's Brahim Diaz.
โอ้โหแล้วออกอีก
And that's put paid to a promising move.
ไป ปาเป้ไอ้ โอ้โหทุกคนโดนเบียดไปนี่ทีหนึ่ง
Pedri. Dani Olmo.
โอ้ไม่ บาซ่าก็ขึ้นเกมไม่ได้ครับตอนนี้
Habrá 3 minutos de descuento. It's Pedri.
โอ้โหเลาะเลี้ยงเยอะเกินไปครับ
Now it's Dani Olmo.
หาแล้วเป็นบอลกับบาซ่า แทงไปจังหวะ นี้ปาเป้ถึงไม่ถึงนะครับ
Forward and intent. Koundé.
โอ้โหแล้วเป้เอาฮะแล้วล้มไปแบบนั้น
He's got away.
แทงไปทางซ้ายจังหวะนี้
It's a really well-measured ball.
เปิดเข้ามาไอ้ปาเป้ถึงหรือเปล่าไม่ ถึงนะ
Cleared without hesitation.
แล้วจังหวะนี้ปั่นจังหวะนี้โอ้โห
Has a shot! A really close shave and the last action of the first half.
ไม่ตรง กรอบ
Well, what a half.
เครียดสีหน้าเคร่งเครียดครับกุเด้
For one, pretty much ideal. For the other, utterly dreadful. And we're only halfway through.
สีหน้า คือเคร่งเครียด
Yeah, I think the first half performance that showed attack being the best form of defence.
กันมากตอนนี้
If they're in the face of the opposition that much, then there's little they can do in return. And I'm not sure how long they can keep the intensity and the tempo up, but it certainly paid off so far.
Madrid have run riot in the first half, and barring a miraculous comeback, they have done the job already.
ถึงหลังครับ บอลเคลียร์แล้วครับ นี่มีตัว ครับ
We are already promptly back underway.
เปลี่ยนแกนมาแล้วครับ
Mbappe. Now it's Bellingham.
โอ้โหแล้วโอ้โห
Güler purring through the gears.
ปั่นจังหวะนี้โอ้โห
Güler!
จูดหรือเปล่า
Surely now they are well and truly out of sight.
โอ้ โหใครครับเนี่ย อาดากูแลครับโอ้โห
And it is becoming almost too painful to watch.
ด่ากัน
Where to next?
โอ้ดูภาพช้า
Look, all they want to hear right now is the final whistle.
ไปครับโอ้โหหลอกหนึ่ง ทีแล้วก็ หลอกหนึ่งทีแล้วก็
They've been humiliated.
ปั่นซ้ายๆโอ้โห 5-0 ไปแล้วครับ บ้าบออะไรขนาดนี้ โอ้โหดูครับ อาดากูแลครับโอ้โหตบหนึ่งทีแล้วก็หลอกอีกทีนึงหลุดมาแล้วก็ ซัดจ่อๆล่อไม่เหลือนะครับ โอ้อันตรายจริง
Madrid are having a ball here. Engages and forces him off the ball. Tchouameni.
ยกข้ามไปก่อนครับ
Lucas Vazquez. And it's Lucas Vazquez.
เปิดข้ามแกนมา
They've switched it over to the other side.
ครับ โอ้โหแล้วไปจ่าย เสียแบบนี้
Well, that was well positioned and well pinched. They can't hit with their backs to goal.
ยังเอาบอลกลับมา ได้ครับ
Lucas Vazquez.
ลูคัส บาเกตครับ
Valverde. And it's Lucas Vazquez. It's Bellingham. Played out to the left flank.
เยียนออกไปครับ โอ้โหพยายามจะพาบอลแหวกเข้ามาไม่ได้ครับ
Oh, he's enjoyed that. He evidently loves the contest.
แล้วจ่ายเสียแบบนี้ จ่าย
And here's Bellingham!
ยูดเบลลิงแฮมครับโอ้ยเซฟไม่ได้ครับ
Oh, he's kept it out. That's a great save.
โอ้โห
Well, Peter, he clearly felt he was being invited to shoot, and it wasn't the worst decision he could have made.
จังหวะนี้จูดอีกหรือเปล่าโอ้โหแล้วก็
It's a mighty effort!
ตรงกรอบไปนิดนึงนะครับ
And he couldn't quite make it six.
ตรงโป๊ครับ
Yamal.
บาซ่า
And they're not going to make any further progress now.
เปิด ข้ามแกนไปอาดากูแลหรือเปล่า
Out to the right. Güler.
โอ้โหอาดากูแลสับให้ผ่านครับ และจังหวะ นี้
That's been one
จะปั่นแล้วโอ้โห
Bellingham!
เซฟไป ได้อีก
The keeper was likely to need his best there, and he found it.
Muscular
เล่นไปก่อนครับวัน นี้
does pay off here. Madrid finding their passes.
แทงไปจังหวะนี้ ปั่นจังหวะนี้โอ้โหเข้าครับโอ้
There's the hit! And yes, it's there!
6-0ครับใครครับ จูดเบลลิงแฮมหรือเปล่าโอ้ยสุดยอดจริงครับ
How many? Just how many? The gulf in class is vast.
โอ้โห
Yeah, it has become ugly for one, but the other is still delivering beauty.
โหดเอา เรื่องโอ้โห 6-0 ไปแล้วครับบ้าบอ จริงๆครับ โอ้ดูครับจังหวะนี้จูดปั่นซ้ายแล้วครับโอ้โหชนโคนเสานะครับ ดูว่าปั่นจังหวะนี้ ซัดเต็มข้อนะครับ โอ้โหไม่พลาดแล้วจังหวะนี้จูดเบลลิงแฮม
Dani Olmo. Cubarsi. Koundé.
ครับ
Yamal. Yamal has been caught there, it's a foul.
หัวคือลังเกเรมากแล้วพวกนี้
Cubarsi. Shifted upfield.
บา ซี่นะครับ
Look, they're prepared to be quite physical to contain any danger that
ผ่านบอลไปทางซ้ายครับ
might come their way.
ช่วงนี้จูดเห็นกูแล้ว
Güler.
กูแล้วโอ้โห
He's shifting through the gears here.
ไหวหรือ เปล่ากูแลยังไปได้ต่อ ครับ
Oh, he's been caught napping. Oh, that's fabulous.
กูแลครับโอ้โห โอ้โหกูแลครับจะแหวกเฉยๆเลย
Well, the movement is slick, the speed is slippery. The defence, though, able to hold on this time.
แบบ เป้
Oh, no, what has happened here?
เป้ กดหลอดน้ำเงินไอ้ไม่เข้าครับ
Can he finish?
เป้
Oh, there was plenty on that.
Well, that's why we all say indecision is fatal.
โอ้โห ดูครับช้าทีครับโอ้โหเป้ไปฉกมาได้ครับจากคูบาซี่ครับแล้วเป้โอ้ยระยะจอบแบบนี้ไม่เข้า เสียแล้วเป้
So time for change, and this one has been on the cards for a little while.
Well, he can certainly make his side a lot more unpredictable, Peter.
เปลี่ยนแฟรงกี้เด ยองลงมาครับ
He has a very good eye for a pass and a tricky one at that.
Rafinha.
โอ้โหจังหวะนี้ลาฟิน ยา
Excellent challenge there, uncompromising. He's picked his way through.
เปลี่ยนแกมเลยครับ มุมนี้เล่นยากเหลือเกินครับ
Brahim Diaz.
แล้วติดแบบนี้
Casado. And Koundé. Cubarsi.
แบบไล่บอลไป
Now Casado. Shin to shin, bicep to bicep, and he wins out.
กาโมดิก แทงมาจังหวะนี้โอ้ โหไม่ทะลุครับ
Oh, that's well spotted. Balde. Now Casado. And it's Lewandowski.
ไปครับ
And that's really well manoeuvred. Balde. And he's been shifted off it.
มาตัดมาได้
Bellingham.
จูดเบลลิงแฮมครับ
Shifted it to the flank.
เปลี่ยนแกนไปทางนู้นแล้วครับ
Brahim Diaz.
โอ้โหดูครับ
Bellingham.
ไปต่อครับ
Brahim Diaz in acres of space out wide.
ปาฮิมดีอาร์ครับ
Brahim Diaz.
โอ้โหแล้วไปเสียเลยครับจังหวะนี้
Well, the defence proved infallible then. That won't be the last they'll see of him.
แล้ว โอ้โดนเปิดมาจังหวะ
A searching ball that into space.
นี้ บาซ่ามาครับ
He is through Here.
โอ้โหเปิดมาโอ้โห
That is expertly dealt with.
ตัดไปแล้วครับ
Now it's Mbappe.
เอ็มบัปเป้โอ้โหหมุนมา แล้วจูดหลุดครับจังหวะ
Can he spark a counter here?
นี้จูดหลุด จูดแฮตทริกครับ
He's one-on-one.
จูดหลุดแฮตทริกไอ้ไม่
Bellingham!
ตรงกรอบ
Loose now, and they want to get it back.
ติดโกนะครับ
Just 5 minutes remaining now.
โอ้โห
Martinez. Balde.
ครับ
Rafinha. Güler.
They want to be quick here. It's breakaway time.
Not too much more here than seeing out time, and time is very nearly seen out.
แล้วยก ข้ามไปจังหวะนี้ครับ มาติด 1 2
That is good alertness.
โอ้โหเห็นเอ็มบัปเป้
And that's gone loose.
แล้วไปเล่นกันเองแบบนี้
De Jong.
โอ้เดยอง
Güler.
อูแลนะ เดยองซองเป็น ยองนะ
Time added on will be 2 minutes.
อู้จบเกมครับบา ซ่าอัดไป 6-0 นะ
And that will be the final act.
ครับเอ็มบัปเป้
Madrid, just a thrill to witness here.
จัดไป1แฮตทริกวันนี้
Quick, slick,
สถิติ มันโหดร้ายสำหรับบาซ่าจริงทุกคน
and such fun. Really would fear for anyone playing up against them right now. Mbappe reflecting on a stellar performance.
โหดเกิน